ที่มันวิ่งบอมมันจะขึ้นนะลูกนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกัน
สายป่วน Family สวัสดีครับ
สวัสดีสิไม่ใช่บ๊ายบายสวัสดีครับสิ
ครับ น้องภูมิมาดูเครื่องบินครับผม อ๋อมันขึ้นมันไปแล้วโน่นคันลำหนึ่ง
พ่อครับ ระวังตกนะลูก
มีลำนี้เพิ่งลงมาจอดครับการบินไทยเพิ่งลงมาจอดลำนี้ จะใช่เครื่องบินพี่ภูหรือเปล่านะ
เอ้าทำไมมันไปดีอยู่นู่น
น้องภูมิมารับพี่ชมพูครับ
ไกลเลยพ่อ นู่นคุณมีลำไยพ่อถ่ายด้วย
ถ่ายรูปเครื่องบินเหรอลูก
ถ่ายด้วย
ฮ่า
หนึ่งอันเลย
ภูมิมารับพี่ภูอยู่สนามบินครับผมสนามบินอุดรธานี
พ่อยังตก ยังตก
ระวังตก
เอ้า หมดยัง
ครับเครื่องบินพี่ภูมาถึงแล้วกำลังลำเลียงกระเป๋าลงมาอยู่นะครับ
อ้าว
พี่ภูมาการบินไทย
กล่องกล่อง
สมาย การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
เหมือนเราไม่
กำลังโหลดกระเป๋าลงมาครับ
ไหนล่ะ ไหน เราแต่งให้มันใหญ่ ให้ดูเป็นลำใหญ่ ไม่ลำได้
น้องภูมิมาดูเครื่องบินลำใหญ่ น้องภูมิมารับพี่ภูอยู่สนามบินครับ
พ่อ เอา เอาหมดแล้ว
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นอีกนะน้องภูมิรอดูเครื่องบินขึ้นไหม มันบินมาเดี๋ยวมันก็จะมีเครื่องบินขึ้นตอน5 โมงหรือ6 โมง
แล้ว
เดี๋ยวก็จะไปรับพี่ภูอยู่ทางออกผู้โดยสารนะครับ มาแล้วพี่ภู
เอาจอดรถอยู่ไหนเนี่ย
พี่ภูมาแล้วครับลงเครื่องมาแล้วครับ น้องภูมิมารับ ภูมิมารับพี่ภู ลงเครื่องบินมาแล้ว ภูมิจะไปดูเครื่องบินขึ้นอีกไหมครับ จะดูเครื่องบินขึ้นอีกไหมครับ อืม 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 พี่ภูมาแล้วครับลงเครื่องมาแล้ว น้องภูมิมารับพี่ภูอยู่สนามบินครับ น้องภูมิจะมาดูเครื่องบินอีกไหมครับ กระเป๋าไปไว้ก่อนเหรอ กระเป๋าไปไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวพาน้องดูเครื่องบิน น่าจะขึ้นเท่าไหร่
ภูเอากระเป๋าไปไว้รถก่อน
คนขึ้นเครื่องแล้ว
เดี๋ยวน้องภูมิจะไปดูเครื่องบินอีกก่อน
อยู่ช่องนี้ใช่ไหมนี่ช่องนี้ ช่องที่สอง
ภูเอากระเป๋าไปไว้ก่อนครับเดี๋ยวพาน้องภูมิไปดูเครื่องบินอีกก่อนนะครับ ภูมิชอบดูเครื่องบิน น้องภูมิมาดูเครื่องบินครับ ภูมิชอบดูเครื่องบิน
ไปหรือเปล่า
เครื่องบินกำลังจะขึ้นนะครับผม เครื่องบินลำนั้นกำลังจะขึ้นนะครับ
ไปตรงนี้ไงแม่
นกแอร์ เป็นของนกแอร์กำลังจะขึ้นนะครับ
ครับ เขาจะไล่ชมพูอีกไหมแม่ ถ้าเขาจะเอาชมพูไปอีกไหม
ครับ ครับ
เครื่องบินสีชมพูเหรอครับน้องภูมิ เครื่องบินนกแอร์ แต่ว่าพี่ภูมาลำนั้นครับพี่ภูมาการบินไทยสมาย
การบินไทยก็จะไปแล้ว
การบินไทยก็จะขึ้นเหมือนกันครับผม
ได้ด้วยเหรอ ลากอะไรไป ทำไมลากอะไรไป
แม่เขาจะบินไปแล้ว
ได้คันที่ภูมิขี่มาก็จะไปด้วยเห็นไหม เขาต้องไปกรุงเทพ มันอยู่กรุงเทพเครื่องบินพวกนี้มันต้องบินไปกลับ มาเคลียร์แป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นเลย
แม่ยก
เออน้องภูมิชอบไหมครับ ชอบไหมลูก
ครับลูกแม่จะไปกิน
ครับแม่พามาดูนี่แหละแม่พา
คุณจะบินไป นะ
ไปกรุงเทพค่ะกรุงเทพค่ะมันที่กรุงเทพ
อ้าวใครคนนี้มาจอดรอนานจัง
ครับ
ที่นานที่รอ
ไม่ไปเลยลูก
จะ ไปแล้วเหรอที่กินแม่
ครับ
ที่รัก ไม่ ลงทางนี้ผมจะลงจะ เลยแม่ จอด จอดนะที่ก็มีครูเดินจาก มาดู อ้าว
เก่งจังเลยขับเครื่องบิน
การบินไทยลำนี้เป็นลำที่พี่ภูมาลงนะครับ
น้องลูกเป็นนักขับเครื่องบินไหม คือจะไปเป็นโตขึ้นลูกเป็นนักบินไหมเป็นกัปตันไหมครับ
พี่สาวน้องภูมิมาลง การบินไทยลำนี้ครับ
ขับเครื่องบินเลยคุณขับเครื่องบินเลยไงโตขึ้นไปไหมลูก ขี่เครื่องบินเลยครับ นั่นแหละโตขึ้นต้องคุณเป็นกัปตันนะขับเครื่องบินนะครับ โอเคไหม
เอาเขาจะไปแล้วนั่น
มันก็จะไปแล้ว
อ้าวนกแอร์จะขึ้นแล้ว
กำลังจะขึ้นแล้ว
อ๋อนกแอร์เร่งเครื่องไปแล้วครับ
เร่งเครื่องแล้ว เร่งเครื่องแล้วลูก ไปแล้ว อ๋อคันนี้การบินไทยก็ต้องรอให้คันนั้นขึ้นก่อน เทียบรอ เทียบเพื่อรอครับ
ฮะ จะบินถึงที่ไหนอ่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวมันก็อ้อมมาทางนี้ลูกมันขึ้นไปทางนู้นเดี๋ยวมันก็อ้อมมาทางนี้ครับ มันไปแล้วไงมันไปกรุงเทพไหมครับ
อ๋อเดี๋ยว ที่เอาภูเขาแล้วมันเล่าไปไหนอ่ะ
คลิปนี้ก็พามาดูเครื่องบินครับ <laughs> น้องภูมิชอบดูเครื่องบิน
พ่อครับพ่อ
ครับ
คุณจะไปเปล่า
ไปครับเดี๋ยวมันก็ไปครับ
จะบิน
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยน้องภูมิ
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกด ทำนี้ฝากกดไลค์
ฝากกดติดตามสายป่วน Family ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
รถคันเล็กๆเนี่ยทำไมต้องวิ่งให้รถ ให้เครื่องบินเนี่ยไปคาบก่อนวะ มันคืออะไร
รถลากบิน
รถลากเครื่องบิน
ฮะ มันต้องลากไปตั้งศูนย์อยู่ตรงนั้น มันคืออะไร
แล้วการบินไทยสมาย
ลากดวง ลากคนหากัน
บินลำนี้มาส่งพี่ชมพูพี่สาวน้องภูมิเสร็จแล้วก็จะบินกลับกรุงเทพแล้วครับ รับผู้โดยสารจากอุดรไปกรุงเทพ ก็จะบินขึ้นแล้ว
จะบินมา
ฟังเสียงนะน้องภูมิเนี่ยก็จะเร่งเครื่อง ขึ้นรันเวย์
น่ะเสียงแล้วพ่อ
เดี๋ยวเขาก็จะเร่งเครื่องขึ้นครับ
โตขึ้นลูกไปขับเครื่องบินนะ นะ
มันจะบินไปกรุงเทพอยู่
อ๋อลูกจะบินไปกรุงเทพอยู่
หมอไม่เสียงเครื่องบินเครื่องเลย
น้องภูมิบินไปเกาหลีเลยเนาะ ไปเที่ยวเกาหลีเลยครับ
เอ้า
ไปเที่ยวญี่ปุ่นไงเที่ยวเมืองนอกหนูไม่ต้องไปหรอกกรุงเทพ
เขาขับ
ใกล้ๆเอง
เอา
เอาอะไร
เขาจะเปิดช่วงหน้า
เอาเหรอ
มันจะเปิดช่วงที่เสียงเครื่อง บินน่ะ แต่เขาจะบินแล้วนั่น
เอาจะบินแล้วเหรอ ระวัง ฟังเสียงนะ เราจะเร่งเครื่องแล้ว เราเตรียมแล้ว ฟังเสียงนะคุณฟังเสียงนะ นั่น เตรียมตัวจะเร่งแล้วจอดแล้ว เตรียมตัวเร่งเครื่องแล้ว อ่า อ่า เร่งเครื่องแล้วลูก ไปแล้ว
เสียงเร่งเครื่อง
เดี๋ยวบ๊ายบายนะ
จะวิ่งขึ้นรันเวย์แล้วครับบ๊ายบาย
บินเลยแม่
ครับไปแล้วครับ
มาแล้ว